สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับมาพูดกันถึงเรื่องของค่าของเลขยกกำลังนะครับ PowerPoint ประกอบการบรรยายเนื้อหาโดยคุณครูชนทิชาวิเชียรสารครับครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ที่เป็นความรู้ที่ต้องการให้เกิดกับผู้เรียนนะครับในหัวข้อนี้ก็คือนักเรียนจะต้องสามารถหาค่าของเลขยกกำลังที่กำหนดให้ได้ โดยพื้นฐาน concept หลักๆของการหาค่าของเลขยกกำลังนะครับก็คือเราจะต้องจัด รูปของเลขยกกำลังที่ให้มานั้นนะครับกระจายให้อยู่ในรูปของการคูณให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยดำเนินการหาค่าของรูปการคูณที่ได้ตรงนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นความรู้ไม่ได้มีความรู้อะไรใหม่เนาะนะครับอยู่แค่การจัดรูปและหาผลคูณแค่นั้นเองมาดูตัวอย่างครับ จงหาค่าของ4ยกกำลัง3ครับตัวอย่างนี้สำหรับวิธีทำนะครับจากรูปของเลขยกกำลัง4ยกกำลัง3นะครับถ้าอาศัยความรู้ในคลิปก่อนหน้าที่เราได้เรียนไปนะครับ4ยกกำลัง3ก็จะมีค่าเท่ากับ เปลี่ยนเป็นรูปการคูณนะก็จะเท่ากับ4คูณกัน3ตัวตามนี้นะครับจากนั้น เราก็มาหาค่าของผลคูณที่ได้จากรูปการคูณตรงนี้เนาะนะครับก็ คิดเลขไปใช้ความรู้พื้นฐานเก่านะครับ4คูณด้วย4เป็น16ใช่ไหมครับแล้วก็เอา16ที่ได้มาคูณ4อีกทีนึงนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ64นะครับซึ่ง64นี่แหละก็คือค่าของ4ยกกำลัง3เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับจงหาค่าของ2ยกกำลัง6วิธีทำ โดยกระบวนการเดียวกันนะครับจากรูปของเลขยกกำลังที่ให้มาตรงนี้2ยกกำลัง6เราก็กระจายให้อยู่ในรูปของการคูณก่อนนะครับก็จะได้เป็นการคูณกันของ2ทั้งหมด6ตัวนะครับก็ได้ตามนี้จากนั้นเราก็ดำเนินการหาผลคูณดังกล่าวตรงนี้นะครับจากรูปการคูณที่ได้ก็ค่อยๆคูณกันไปนะแล้วแต่เทคนิคการหา ผลคูณของแต่ละคนนะครับอาจจะแตกต่างกันไปถ้าในที่นี้ครูก็ลองคูณเรียงตัวก็แล้วกันนะครับ2คูณ2เป็น4 4มาคูณ2อีกก็เป็น8 8คูณด้วย2อีกก็เป็น16ใช่ไหม16มาคูณด้วย2อีกก็เป็น32และ32มาคูณด้วย2ตัวสุดท้ายนี้ก็เป็น64นะครับก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ2ยกกำลัง6มีค่าเท่ากับ64เป็นคำตอบนั่นเอง ตัวอย่างต่อมา จงหาค่าของ3ยกกำลัง4ครับ สำหรับวิธีทำก็ในกระบวนการเดียวกันนะครับจากรูปของเลขยกกำลัง3ยกกำลัง4ตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของการคูณนะครับก็จะได้เป็นการคูณกันของอะไรครับ ของ3นั่นเองการคูณกันของ3ทั้งหมดกี่ตัว4ตัวด้วยกันนะครับก็จะเขียนอยู่ในรูปของการคูณได้ตามนี้นะครับมี3 1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวคูณกันแล้วจากนั้นก็ไปหาค่าของผลคูณที่ได้ตรงนี้ออกมาครับซึ่งเมื่อไปทดมาเรียบร้อยเนาะนะครับก็จะได้ค่าของผลคูณตรงนี้ออกมาอยู่เท่ากับ81เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมา จงหาค่าของลบ3ทั้งหมดยกกำลัง4นะครับ สำหรับวิธีทำ ก็กระบวนการเช่นเดิมก็คือเปลี่ยนรูปของเลขยกกำลังที่ให้มาตรงนี้นะครับให้อยู่ในรูปของการคูณก็จะได้เท่ากับลบ3ใช่ไหมคูณกันทั้งหมด4ตัวนะครับตามนี้นะครับมีวงเล็บไว้ด้วยนะครับเครื่องหมายการดำเนินการต้องไม่ซ้อนกันจะต้องมีวงเล็บคั่นไว้ด้วย แล้วจากนั้นหาผลคูณที่ได้ตรงนี้ครับลบ3คูณกัน4ตัวอาศัยความรู้เรื่องของการคูณจำนวนเต็มใน หน่วยการเรียนรู้ที่ผ่านมานะครับก็จะได้ผลลัพธ์ตัวนี้ออกมาเป็น81นะครับเป็นคำตอบเรียบร้อยนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับจงหาค่าของเลขยกกำลังในแต่ละข้อต่อไปนี้มีพื้นที่เยอะน่าจะหลายข้อนะครับเนี่ย มาดูกันที่ข้อแรกครับลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2ก็กระจายอยู่ในรูปการคูณเช่นเดิมนะครับในการหาค่าของเลขยกกำลังเนี่ยซึ่งลบ2ยกกำลัง2ก็คือลบ2คูณกัน2ตัวนะครับตามนี้แล้วเมื่อเราไปหาค่าของการคูณตัวนี้ออกมานะครับลบ2คูณด้วยลบ2อาศัยความรู้เรื่องของการคูณจำนวนเต็มนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ผ่านมานะตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ4นะครับลบคูณด้วยลบก็เป็นบวกนะครับ ต่อไปข้อที่2ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง3ฐานเลขเดิมนะครับฐานเลขเดิมแต่เลขชี้กำลังตัวนี้จะเป็น3ก็กระจายอยู่ในรูปของการคูณครับก็จะได้เป็นลบ2คูณกันทั้งหมด3ตัวนะครับตามนี้แล้วเราก็หาผลคูณตัวนี้ครับลบ2คูณลบ2เมื่อสักครู่นี้เป็น4ใช่ไหมนะครับแล้วก็เอา4ที่ได้มาคูณกับลบ2ก็จะกลายเป็นลบ8นะครับโอเคค่าที่ได้ ต่อไปข้อที่3ครับลบ2ทั้งหมดยกกำลัง4ฐานเดิมนะครับฐานเดิมเลขชี้กำลังเพิ่มขึ้นมานิดนึง ก็กระจายให้อยู่ในรูปของการคูณก่อนครับลบ2ยกกำลัง4ก็คือลบ2คูณกันทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับซึ่งเราก็ไปดำเนินการหาผลคูณตรงนี้นะครับลบ2คูณกัน4ตัวไปทดมาแล้วตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ16นั่นเองนะครับก็3ตัวได้ลบ8ใช่ไหมล่ะเมื่อกี้นะครับลบ8ก็มาคูณกับลบ2นะครับก็ลบคูณลบเป็นบวกนะครับ8 2เป็น16ก็ได้เท่านี้ ต่อไปข้อที่4ครับข้อที่4ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง5ครับลบ2ทั้งหมดยกกำลัง5ก็กระจายให้อยู่ในรูปของการคูณก่อนก็จะได้เป็นลบ2คูณกันทั้งหมด5ตัวนะครับตามนี้แล้วจากนั้นหาผลคูณที่ได้ครับผลคูณที่ได้ตัวนี้ก็ไปทดมานะครับก็จะได้ค่าออกมาเท่ากับลบ32นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่5นะครับข้อที่5ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง6ครับก็แนวทางเดียวกันนะครับเดิมๆเลยก็คือลบ2คูณกันทั้งหมด6ตัวนะครับกระจายให้อยู่ในรูปของการคูณ แล้วจากนั้นดำเนินการหาผลคูณที่ได้ครับก็ลบ2คูณกัน6ตัวในที่นี้ก็จะมีค่าเท่ากับ64นะครับ ต่อไปพื้นที่ยังเหลือมีต่อครับลบ2ทั้งหมดยกกำลัง7ก็กระจายได้เป็นลบ2คูณกันทั้งหมด7ตัวนะครับและเมื่อหาผลคูณตัวนี้ออกมาครับจะได้ค่าออกมาเท่ากับลบ128นะครับ ต่อไปข้อที่7ข้อที่7ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง8ก็กระจายให้อยู่ในรูปของการคูณก่อนก็จะได้เท่ากับลบ2คูณกัน8ตัวนะครับตามนี้แล้วหาค่าของผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณตรงนี้นะจากรูปการคูณตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ256นะครับแล้วก็น่าจะข้อสุดท้ายแล้วล่ะพื้นที่สุดอยู่แค่นี้ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง9ครับลบ2ทั้งหมดยกกำลัง9ก็กระจายให้อยู่ในรูปของการคูณครับก็จะได้เป็นลบ2คูณกันทั้งหมด9ตัวนะครับตามนี้ ก็ หาผลคูณออกมานะครับก็ไปอาศัยผลคูณเก่าๆที่หาไว้แล้วนี่แหละเนาะมาช่วยนะครับก็ จะได้ผลคูณออกมาครับในที่นี้จะได้เท่ากับลบ512นะครับ ในส่วนของตัวอย่างที่นำเสนอนี้นะครับจะให้นักเรียนสังเกตค่าที่มันเกิดขึ้นนะครับจากผลของการยกกำลังในแต่ละข้อนะครับโดยที่ทุกข้อมีฐานเป็นลบ2เท่ากันหมดเลยนะครับโอเคนะลบ2เหมือนกันหมดแต่ตัวที่ต่างกันก็คือเลขชี้กำลังนะครับเรามาพิจารณาในส่วนของ กรณีที่เลขชี้กำลังของลบ2นั้น เป็นกลุ่มของเลขพวกนี้ฮะมี2มี4มี6มี8นะครับซึ่งมี ลักษณะเป็นเลขคู่เนาะ2 4 6 8ตัวนี้มีลักษณะเป็นเลขคู่ลบ2ยกกำลังด้วยเลขคู่ลองสังเกตค่าของผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้ครับ มี46 64 256เนาะนะครับซึ่งค่าที่ได้ตรงนี้นะครับจะมีค่า ออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกโอเคไหมฮะจะมีค่าออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกขณะที่ถ้าเรามาพิจารณาอีกชุดหนึ่งครับชุดของเลขชี้กำลังที่มีลักษณะเป็นจำนวนคี่เนี่ยนะครับกำลัง3กำลัง5กำลัง7กำลัง9นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับจะมีค่าเป็นกลุ่มพวกนี้นะครับก็จะได้ค่าเป็นจำนวนเต็ม ลบ โอเคไหมฮะเป็นจำนวนเต็มลบนะครับซึ่งจากสิ่งที่ได้ตรงนี้นะครับฐานเป็นลบเหมือนกันแต่พอมาพิจารณาที่เลขชี้กำลังนะครับออกเป็นกลุ่มจำนวนคู่กับกลุ่มจำนวนคี่ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันอันนี้ไม่ได้พูดถึงค่าของมันนะครับพูดถึงลักษณะ ชนิดของจำนวนเต็มที่มันเป็นผลลัพธ์ออกมา เราก็จะพบว่า เลขยกกำลังเนี่ยนะครับที่มีฐานเป็นจำนวนลบนะครับ แต่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนคู่จะมีค่า ของเลขยกกำลังนั้นเป็นจำนวนบวกเสมอ โอเคนะครับอย่างกำลัง2เนี่ยก็เป็น4เป็นบวกนะครับกำลัง4ก็เป็นบวกกำลัง6ก็ได้เป็นบวกกำลัง8ก็ได้เป็นบวกนะครับโอเคนี่คือหลักการที่นักเรียนควรจะทราบเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ามันจะมีประโยชน์ในการ นำไป คิดเลขในส่วนของ เลขยกกำลังใน ลักษณะอื่นๆต่อไปนะครับที่มันเกี่ยวข้องกันมันจะช่วยให้เราสามารถ พิจารณาค่าแบบได้เร็วขึ้นนะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไป คูณดูทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะครับ ก็ ในส่วนของหัวข้อค่าของเลขยกกำลังนะครับเนื้อหาสั้นๆนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ โอเคสรุปหลักการอีกนิดนึงนะครับในส่วนของหลักการการหาค่าของเลขยกกำลังเนี่ยเราก็เพียงแค่เปลี่ยนรูปของเลขยกกำลังให้อยู่ในรูปของการคูณก่อนนะครับพอเปลี่ยนให้อยู่ในรูปการคูณแล้วเราก็หาค่าของผลคูณจากรูปการคูณที่ได้นะครับเราก็จะได้ค่าของเลขยกกำลังออกมานะครับแล้วก็มีในส่วนของข้อสรุปเพิ่มเติมนะครับก็คือถ้าเลขยกกำลังนั้นมีฐานเป็นจำนวนลบนะครับแต่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนคู่เนี่ยค่าของเลขยกกำลังที่ได้จะมีค่าเป็นจำนวนบวกเสมอนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ